ขอเชิญร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบเก้า ปีพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ณ ลานหน้าวิหารหลวงพ่อเกศรวัดบางบอน ซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสิบเก้า บางบอน กรุงเทพมหานคร พิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาบายศรีสูตรขวัญตามประเพณีอีสานเนื่องในโอกาสมงคลอายุครบ สามสิบเก้า ปี เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ณ ศูนย์ศึกษาปฏิบัติธรรมเทพสถิต อาเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ วันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามพระเดชพระคุณพระราชมหาเจติยาภิบาลประธานสมาคมวัดอรุณสหราชอาณาจักร พระครูปลัดจิรวัฒน์ จิรปุตติโย เจ้าอาวาสพระสงฆ์วัดอรุณสหราชอาณาจักร คณะกรรมการสมาคมคณะกรรมการวัดคณะศิษย์วัดอรุณสหราชอาณาจักรขอเชิญร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบเก้า ปีท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีระหว่างวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา เป็นต้นไปณวัดอรุณสหราชอาณาจักรเมืองนอริชสหราชอาณาจักร